สบายดีพี่น้อง ตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย ให้ได้ตะกลางเว้นมันหยุด อันนั้นคือมันแหล่เด้พี่น้องนะ มาลองปลูกมาเหมือนกับงามงามพยาพามแล้วปลูกเมียนพี่น้อง หลายหลายเครืออยู่เด้อค่ะ เดี๋ยวจะไปใช้ยาย ยายเขียว ไปใส่
แล้วตามใส่หน่อไม้ส้มปิ้งตามใส่หน่อไม้ส้มมันก็แซ่บเลย
แม่เขียวมาเอากบมา
เองยังยิบ
มันยังลุงฮะกระตื่นบ่
ปร่น
เออจะทำกระดูก ไปโปรดโลกเด้
เอาพัดเป็นหยัง
อุ้ยบ้านผากระตุ้ง
เอาเป็นหยังอีก
เอาละบ่นี่ยาย
สบายดีพี่น้องแม่ เอาลายเติบพี่น้องเป็นโลบ่
เอาละโลด
ก็มากิน
กบ กบปลายุกิเพิ่นซื้อมาให้
ขอบใจหลายๆเนาะปลายุกิบุญคำนำสู้เด้อ
อืม
สาธ
อัน
ุ
ดี
ตัว
นี้เท่าไหร่เนื่องนาโค
ไม่แห้ง มันยืนลงเรื่อง
อืม
พอได้กินน้ำอยู่ได้เมื่อวานนะเมื่อได้กับนางสาวเอื้อยเนาะ
อืม
สาวบ่แม่นสาวเอื้อยเท่าดาว
อืม
เอาปิ้งไก่มาให้สองปิ้ง
เออห้องแม่
แม่พูด
ของแม่พุทธา ก็ขอบใจแม่พุทธาเนาะสุขภาพเข้มแข็งมันยืนลงเรื่อง
อืม
อันซื้อมาให้แม่ใหญ่เคี้ยวกินเลยๆเด้อแม่ใหญ่พุทธา
แซ่บได้เนาะ
เออแซ่บได้ปิ้งไก่กัน
มันแสบเนาะ
แม่อันเด้แม่บักหลังเห็ดมันแซ่บได้มาเคยเห็ดประจำ
เออ
ห้องแม่เท่าหลัง
เออ เออแซ่บเนาะ
อืม
นัวค่ะว่ะ
ผัวนั่น ตา เสียตาเลยบ่เฮ้ยเฮาก็บ่ได้
มันก็สิเสียเลยแล้วเบื้องหนึ่งคือว่า
เออเฮาก็บ่ได้ใกล้กันบ่ได้เบิ่งบ่ได้อัน
ของมันบ่เศร้า มันเห็ดบ่ได้ก็ถือว่าเสีย
เชียร์เลย
เออเสียเลยบ่เบื้องหนึ่งน่ะ เออ
ได้กินน้ำผู้นั้นได้กินน้ำผู้นี้เนาะ
เออ แม่ มันเคยเหตุประจำมันละแช่
ปลาตัวแบกปลาขึ้นมาละบาดนี่
เจ้าว่าแม่นบ่จักถาเบิ่ง
ผู้ เออผู้
อีหยังอันนั้นน่ะ
โอ้ยจนถึงลงมันแม่น
หยาโอ้ยเมื่อโลดบ่ได้กินดอก
ก็ระวัง
แม่เฒ่าว่าเจ้าแบกป้า
มันบ่มีน้ำมันมีแต่ขาดก็ขาด
เจ้าบ่ได้กินปลาบ่ป้า
นี่ตามประดับ
อยู่บ้านบ่
เจ็บหนังท้องเลย
ลงไปเดินไปเลยน่ะ
เจ็บหนังท้อง
เป็นยังคือเจ็บนะ
จักเลย เจ็บมาเขากำไว้แล้วก็เช้า
วัดหนึ่งอ่ะ
โอ้ยเขาก็เป็นคือกันนั่นแหละ มันเจ็บตามหนังน่ะ
เขาไม่บ่
เออ
มันหมักไป
เขาไม่
มาเอามาป่นเด้อข้าบ่ได้ป่นนะมาเด้อ ขึ้นมาแล้วมาแหว่เอาเด้อ
อยู่กับบ้านนะบ่
งานนี้มาหอบมันเหม็นอื้อเลย
อืม
นมมันเป็นหยัง มาพี่มาพี่ สบายดีพี่น้อง
จักหน่อยออกเดินทางนะนี่พี่น้องเอ้ย
อืม ไปกับเตรียมนั่นแหละ
ผู้สิไปก็ยังไปตัดผมยังบ่มาอยู่ พอดีแหละเผื่อใจมันเข้ามามัน ตั้งอันนี้ซะก่อนเนาะนะ
อืมมันมามันก็อาบน้ำอะไรก็พอดีแล้วตอนบ่าย ขวบ
ขามถึงช่วงบ่ายเลยบ่
อืมอาบช่วงบ่าย ตอนเช้ามาท่านดอกของเก่าโมง10 โมงอ่ะเผื่อเขาจะไปฮอดก็กับผักเที่ยง
บ่มีไผผักนะ
อะไรสินะ
ไผไปผักอยู่ในใจ
ฮะ
ไผผักอยู่ในใจ
อันก็เจ้าผักเที่ยงบนเหตุการณ์น่ะนะ บ่เช่นหนังสือหั่นนะ
อืมบ่มีนะ
ฮะเขาเจ้าบ่ได้ผักจะบอก
แต่เก่าบ่ได้ผักบ่ได้หยังนะแม่ไปยามใดก็ได้นะเดี๋ยวนี้
โอ้ โอ้ อืม บ่อนมันด่านใหญ่เนาะย่านเขาเห็ดลวก
เขาเจ้าก็เปลี่ยนกะเปลี่ยนเวลากันแหละ
เออ แล้วว่าผัก
นอกจากแล้วมันค่ำแล้วเขาจะปิด
อืม อันคำละปิดเนาะอันเที่ยงนี่คือบ่เห็นผักบ่
จักบ่ได้ยินไผว่าเที่ยงผักจักคน
โอ้ อะไรจ้ะนี่
พี่เราขึ้นรถไปตอนจักโมงเนาะถามแม่ขี้ค่ำก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปแต่เฮิงนะ <coughs> แต่เก่าเราก็ออก9 โมงหั้นแหละผีไปเมื่อนะ9 โมง10 โมงเราออกนะคะ
โอ้ออกแต่เฮือนได้
อืม
นี่ถามเรามึงดูเราขึ้นรถตอนไหน
เอาเลย
จ้า
โอ้ยม่วนเด้ <coughs> อันพี่ขึ้นรถไปมื้อน่ะจักโมงก็
จักโมงวะ
พี่ออกแต่บ้านนี่เด้ซะอันเอื้อยจักโมง
ประมาณ8 9 โมง10 โมงนี่แหละ
9 โมง 10 โมงแล้วพี่ขึ้นรถไปพุ่นไปแล้วมันมีรถอยู่ได้เนาะ
บ่ายโมงเฮ้ย
เออรถฝั่งนั่นน่ะบ่ายโมง
บอรถในสวรรค์นั่นในโรงแรมนะมันรถอันยังก็ รถตู้นะมันออกบ่ายโมงเลย แต่ต้องโทรจองเขาก่อนเผื่อเขาก็บอกว่าเลย ใครจะมาหรือ
อันท่านพี่ท่านพี่ท่านพี่สิเดินแล้ว
เอา บัตรก็พี่ออกเลย
ออกแล้วบัตรท่านพี่นะท่านพี่สิไปแล้ว อันแต้งสิไปส่งอยู่หน้าด้านว่ะเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยต้องก็บอกว่าส่งแล้วโรงแรมแพร่ไหมเลยเป็นรถทัวร์แล้วเราก็บ่ต้องยุ่งยากเอง
อยู่บ่อนได้ก็เฮ้ย
โรงแรมแพไหม
โรงแรมแพไหม
นั่งโกโก้สบายสบายเฮ้ยบ่ต้องไปนั่งเบียดชีบ่ต้องคนคองคนแก่
อยู่ในลาวเฮานี่ตอนในสวรรค์เขตนี่เด้อเฮ้ย
เออในสวรรค์น่ะ
ไปโรงแรมแพไหมบ่เฮ้ย
โรงแรมแพไหมมันจะเป็นแบบพวกรถตู้เขาแบบ
แม่ว่าเขาแล่นชอดกรุงเทพบ่
เขาสิเป็นตู้เขาหลับอยู่หันเลย
อันนี้นะถาม
เขาเจ้าแล่นซอดกรุงเทพบ่เฮ้ย
ฮอดบ่อนเลยเขาส่งฮอดบ่อนเลย
อืม
มันเก็บค่าของก็บ่ได้แพงด้วยเขาเก็บ100 200คันของหลายไป
มันเป็นรถทัวร์คือกันนี่บ่เฮ้ย
เป็นรถตู้ให้รถตู้
โอ้นั่งรถตู้ค่ะรถได้แพงอยู่
เอารถละ1,700
โอ้เฮ้ย มันสิถอยนำค่ารถนี่แหละ มีงบให้เธอไปบ่หลายเด้
1,700ก็สิเป็นหยังมันก็ แล้วเบิดเฮ้ยทั้งเส้นบอกเส้นบัตรอันนั้นต้องไปเซ็นบัตรกะเข้าใหม่นี่ก็สิประมาณคันไทยนี่ก็
500เด้อเฮ้ยบักลุยไปตอนน่ะ
เออต้องก็ไล่เบิ่งแล้วก็มาเสียจอกเสียแจกเสียค่านั่นค่านี้
เอออันนี้แบบจบอยู่ในหาเลยบ่อนเดียวเลย
เออจบอยู่ในหันเลย
เออเบิ่งเต็งคิดก่อนฉันโรงแรมแพไหม
โรงแรมแพไหม
มันอยู่ทางไหน
เองก็บ่ฮู้เด้ออันนี้
โย
<laughs>
ไม่ได้เบาะแสมาแต่ไสว่ามาตามกับบ่ฮู้นี่
เออ
อืม
ยังบ่ฮู้ยังบ่ได้ยินแต่เขาเว้าว่า
อันหัวมันขี่รถอันนั้นบ่
พี่ได้สาพี่ก็นั่งรถอันนี้ไป
โรงแรม นี่ก็นั่งรถเองแหละ
รถโรงแรมแพไหมนี่
เออรถทัวร์มันรถโรงแรมเนาะเขาแบบว่าให้ลูกค้าพักในโรงแรมมันได้เฮ็ด
อืม
ให้เขาไปนั่งขาเองเก็บตังค์ในโรงแรม
อืม รถออกบ่ายโมงครึ่ง
ประมาณบ่ายโมงเลย
อืม ฮอดบ่อนอยู่ฮอดบ่อนอยู่บ่อนนั่ง
สมมติว่ามันสมมติไปลงหมอชิตตัวก็นั่งแท็กซี่ไปอีกแต่บ่ฮู้ว่าไกลหรือไกลก็
อันนั้นก็ชง ฮอด
อันนั้นส่งฮอดบ่อนเลยอันนี้
โอ้แน่
ส่งฮอดบ่อนเลยบ่เฮ้ยอันนี้นะ ฮอดหน้าบ้านฮอดบ่อนเลยตัวนี้
โอ้
บ่ต้อง
แต่เขามีที่กรุงเทพได้ห้างต่างจังหวัดเขาก็บ่ไป
แน่ ก็พ่อไปอยู่ได้จ้ะน่ะ
อันอยู่อันนั้นได้อิหยังก็ทมคอยซอยหนึ่งอิหยังนี่ประมาณนี้แหละเฮ้ยว่าบ่เป็นเด้
นครปฐมเหรอ
แม่นบ่ อิหยังวะ พุทธทนทนซอยหนึ่งยังนี่นะ
พุทธมณฑล
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
พุทธมณฑลมันก็มีหลายพุทธมณฑลว่ามันอยู่เขตใด
พุทธมณฑลพุทธมณฑลซอยหนึ่งว่ะเพิ่นว่า
เขตใด
เขตอันนครปฐมบ่หรือเขตหยังวะ
แม่จ้ะ
อันนครปฐมมาเอา ป้าสิแพงให้เพราะว่าไกล
จะเขตหยังวะจังลืมเลย
อยู่ในกรุงเทพนั่นแหละ
เดี๋ยวเรามาจังสิถามเราก็ค่ะเคยจังสิไปอั่นคันมันบ่นั่นจังสิไปหาอั่น โรงแรมแพไหมแพมือโต
เออไปเอาเบอร์หายมัน
เออเออเอาเบอร์ให้แหน่เฮ้ยส่งมาแหน่
เบอร์อันเบอร์โหลดแพ้ไหมแพ้มือน่ะ
เออเออ อีหยังจังว่าเป็นจังซี่บ่ บ่อีเฒ่ามึงเป็นหยัง ผิดใจบ่ได้จะว่าลมตึง มันก็จะเขียนของมันบ่
เออโหลดล่าวเฮา บัดเขาขึ้นมาน่ะเขาเก็บเครื่องคน
ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง
มาเลยค่ะบ่จักส่งบ้านนั่นบ้านนี้นะ ผัวมันก็ขี่รถอันนี้ไปน่ะ เนี่ย ฮะอาหีฮะไล่หัวไว้
แต่งต้นแต่งโตแล้วเหรอ
แต่งโตได้ไปได้ หาอาบน้ำโลดบักใจกระโทมมันมานั่งจ้ะนะ